สวัสดีครับวันนี้ผมมีรถอเนกประสงค์ขวัญใจสายลุยมาให้ชมกันนะครับ Toyota Sport Rider แต่ว่าผมไม่ได้พามาชม Toyota Sport Rider ที่แต่งแบบสุดๆนะครับวันนี้จะมาคุยในส่วนของช่วงล่าง ใครที่ใช้ Toyota Sport Rider อยู่แล้วน่าจะรู้จักช่วงล่างของ Toyota Sport Rider เป็นอย่างดีนะครับว่า ช่วงล่างค่อนข้างแข็งนะครับค่อนข้างกระด้าง ถ้าใครที่ประสบปัญหานี้นะครับรู้สึกขับไม่ค่อยสบายอยากหาแนวทางที่จะแก้ปัญหาช่วงล่างด้านหลังนะครับเดี๋ยวมาดูรีวิวนี้นะครับ พี่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเราคุยกันถึงเกียร์แกรนด์คานิวัล
ใช่ค่ะ
นะครับและก่อนหน้านั้นก็คุยถึงรถกระบะอีกหลายรุ่นแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถปีใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะวันนี้มาคุยถึงรถปีเก่าบ้าง
ค่ะ รุ่นใหม่
Toyota Sport Rider นี่เรียกว่าเป็นน่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่ทางร้านเปลี่ยนจากแหนบเป็นระบบ
ๆ ค่ะ รุ่นแรกๆเลยค่ะ
coil spring
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังคงมีลูกค้าขับเข้ามา
กลับมาเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้เพราะว่า
ให้แก้ปัญหา
แก้ปัญหาการกระด้าง ปัญหาที่เกิดเลยคือกับลูกค้า
ครับ
ก็คืออาการกระด้างแล้วโดด เวลาวิ่งทางไกลแล้วมันเหนื่อย
ถึงจะเป็นเรื่องเก่าเอามาเล่าใหม่แต่ว่าชุดอัปเกรดนะครับ
ค่ะ
coil spring เนี่ยเป็นชุดที่พัฒนาใหม่แล้ว
ค่ะ ตัวนี้เป็นชุดระบบ coil spring ที่พัฒนาจากเดิมนะคะ จากเดิม เพราะว่า ปรับปรุงใหม่เนี่ยมันทำให้นุ่มแล้วก็ถนนมากขึ้นดี
ครับ
ค่ะ
พัฒนาใหม่ต้องดีกว่าเดิมแน่นอน
ดีกว่าเดิมค่ะ
เพื่อใครยังไม่เคยดูรีวิวของ EXO Suspension นะครับที่เราเคยรีวิวไปหลายๆรุ่นเนี่ยเดี๋ยวเราให้ข้อมูลพื้นฐานสักนิดนึงนะครับเกี่ยวกับชุด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
coil spring
เซตที่ติดตั้งพื้นฐานเลย ก็จะมีระบบ coil spring กันเซกันสะบัด แล้วก็มีชุดเพิ่มเติมคือกันโคลงหลัง แล้วก็โช้คที่จะเปลี่ยนเพิ่มเติมเข้าไป นี่ชุดพื้นฐานเลยนะคะ
ครับ
แล้วมันแก้อาการกระด้างได้แตกต่างจากเดิมไป 80-90%
ครับ
อันนี้ตอบโจทย์ เพราะว่าปัญหาของลูกค้าก่อนเข้ามาก่อนทำก็คือเวลาขับทางไกลแล้วมันเหนื่อยก้นขับเองเลยนะคะก็บอกมันจะแกว่งแกว่งแล้วก็ไม่มั่นใจในการขับขี่
ครับ
เวลาจะตีเหมือนตีเข้าเลนขวาอย่างเงี้ย มันจะดึงมันจะแกว่ง
การควบคุมเวลา
กัน
อย่างเปลี่ยนเลนกระทันหัน
ค่ะ
นะครับหรือเวลาเร่งแซงนะครับหรือเวลาเบรกฉุกเฉินหรืออะไรพวกนี้เข้าโค้ง
ค่ะ ค่ะ เข้าโค้งให้ตัวรถจะเหวี่ยงเหวี่ยงปัด
นั่นนะ ครับจะไม่ค่อยมั่นใจ
ค่ะ ไม่มั่นใจค่ะ
นะ สำหรับ Sport Rider นะอันนี้เราคุยช่วงล่างของ
ค่ะ
Sport Rider ก่อน
เรื่อง Sport Rider ที่ปัญหานี้ก็คือเดิมๆคือกระด้างที่บ่นกัน
ครับ ครับที่พูดถึงเมื่อกี้คือ
ค่ะ
feeling ของคนขับความรู้สึกของคนขับนะครับสำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็เหมือนกัน
ค่ะ ผู้โดยสารนั่งหลังเนี่ยก็คือบ่นแน่นอน คือพอลงหลุมลงอะไรมันจะดีดตัว คือหัวนี่จะไปโดนหลังคา
บางครั้ง
บางครั้งใช่ค่ะเวลาลงหลุมกระทันหัน
<laughs> ครับครับ
ค่ะ
คือที่แน่นอนเลยคือนั่งไม่สบาย
คือนี่โจทย์ที่ลูกค้าให้มา
ครับครับ
ค่ะ
ย้อนกลับมาที่ชุด coil spring เมื่อกี้ที่พี่อีทบอกไปคือมีชุด
ค่ะ
coil spring มีโช้คอัพมีกันโคลงกันเซกันสะบัดอันนั้นคือ
ค่ะ ค่ะ ชุดพื้นฐาน
ผมเรียกว่าเป็น step หนึ่ง
ค่ะ step หนึ่งค่ะ
step แรกนะครับแต่ถ้าใครเน้นการบรรทุก
ถ้าเน้นบรรทุกเพิ่มเติมที่มีสัมภาระเยอะเดินทางไกลในใช้ในครอบครัว
ครับ
สามารถเพิ่มเติมชุดระบบ ถุงลมร่วมเข้าไปได้อีกค่ะ
ครับส่วนใหญ่เนี่ยจะเจอก็รถกระบะ
รถกระบะเยอะ
ลูกค้าที่เป็นรถกระบะแต่จริงๆผมเห็น
ค่ะ ค่ะ
SUV หลายคันก็ติด
ใช่ค่ะ SUV ตัวนี้ก็ใช้กันเยอะ
รถตู้อีกรถตู้
รถตู้ก็เยอะค่ะเหมือนอย่างเช่นรถตู้รุ่นใหม่อะ
ครับ ครับรถตู้นี่เน้นบรรทุกแน่นอน
เน้นบรรทุกคือเราไม่รู้ว่านั่งมากนั่งน้อย
นะครับ ครับ
ใช้ step 2ได้เลย
เพราะว่าถึงจะใส่ถุงลมแต่ตอนที่ไม่ได้บรรทุกเนี่ยก็สามารถปรับแรงดันลมได้เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต้องกลัวเรื่องว่าใส่ถุงลมแล้วจะกลายเป็นแข็งอีกหรือเปล่าก็ไม่ต้องกังวล
ใช่ค่ะปรับลงได้ ค่ะ ไม่ต้องกังวลตรงนั้นเพราะตัวหลักเราจะเป็นระบบ coil spring ก่อน
ครับ
นะคะส่วนเพิ่มเติมถุงลมนี่มาตัวช่วย
ครับ
พอเป็นตัวช่วยแล้วเวลาทำงานร่วมกันยิ่งดีเข้าไปยกตัวอย่างเบนซ์วีโต้
เดิมเดิมเขาจะเป็นถุงลมอย่างเดียว
บางรุ่นเป็นถุงลมแล้วรุ่นใหม่จะเป็นสปริงแต่ค่อนข้างกระด้างนิดนึง
ครับ ครับ
กระด้างลูกค้าบ่นแหละแต่ทีนี้ว่าเรามาเปลี่ยนเพิ่มเติมโดยการที่ว่า
ครับ
จากระบบถุงลมมาเป็น ระบบ coil spring เพิ่มเติมโช้คแล้วระบบถุงลมร่วมพอทำงานร่วมกันนั่งสบาย
ครับ
ค่ะ
แล้ว Toyota Sport Rider คันนี้ลูกค้าทำ step ไหนครับ
step พื้นฐานก็คือมี coil spring กันเซกันสะบัด กันโคลงแล้วก็โช้ค
เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวรถกันเลยนะครับเดี๋ยวให้พี่อีทแนะนำหน่อยว่ารายละเอียดอุปกรณ์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็คือยกตัวอย่างนะคะก็คือถ้ารถเดิมๆจะเป็นแหนบอย่างนี้นะคะแหนบบรรทุก นะคะแหนบบรรทุกติดรถมาแล้วเรามาเปลี่ยนจากแหนบเป็นระบบ coil spring ก็คือถอดแหนบตัวนี้แต่ระบบ coil spring เข้าไปไม่ต้องไปตัดเจาะตัวรถสวมกับแชสซีเดิมนะคะสวมกับแชสซีเดิมยึดกับบูดูแหนบเดิมได้เลยในชุด coil spring มันจะมีกันเซกันสะบัด นะคะ อันนี้อุปกรณ์พื้นฐานเลยที่จะติดตั้งของ Sport Rider coil spring หลังนะคะแล้วกันโคลงหลังแล้วก็โช้คตัวนี้โช้คในเซตนี้ก็สามารถปรับจูนเข้ากันได้ค่ะ
โช้คเป็นโช้คแบบไหนครับ
โช้คปรับ
เป็นโช้คน้ำมัน
นะคะเป็นโช้คน้ำมันหรือเราจะสามารถที่จะใส่เป็นตัว mono ก็ได้ค่ะแต่เป็นเน้นเป็นตัวปรับนะคะกึ่งแก๊สกึ่งน้ำมันไนโตรแล้วแบบปรับได้ค่ะ
ครับ แล้วก็จะมีตัวกันเซกันสะบัด
ใช่ค่ะในชุดระบบ coil spring มีกันเซกันสะบัดด้วย
มีกันโคลงด้วยนะครับ
กันโคลงด้วยค่ะ
ซึ่งเดิมๆ Sport Rider จะไม่มีกันโคลงมาให้
ไม่มีกันโคลงมาให้เลยแล้วรถค่อนข้างเวลาเข้าโค้งให้ตัวรถจะเหวี่ยงจะแถ
นี่เป็น step หนึ่งนะฮะ
step หนึ่งค่ะ
เรียกว่าเป็น standard เลยที่ผมบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่คุยกับพี่อีทก็คือ
ค่ะ
ที่เรียกว่าเป็นชุด coil spring ที่เป็นน็อกดาวน์
ค่ะ
หรือว่าเป็นชุด kit เนี่ยก็คือจะมาพร้อมกับแท่นตัวนี้
ค่ะ
นี่นะฮะ
นี่ชุดระบบ coil spring
แล้วก็ใส่เข้าไปติดตั้งเข้าไป
ค่ะ สว มกับชัสซีได้เลยยึดกับชัสซีเดิมชัสซีเดิมมันจะมีรูอยู่ใช้น็อกดาวน์ได้เลย
ครับไม่ได้เจาะรูเพิ่มเลยนะฮะ
ไม่เจาะรูเพิ่มแล้วก็นี่ก็บูดูแหนบเดิม นะคะบูดูแหนบเดิมก็ยึดเข้าไปได้เลย คือเดิมๆก็คือ ตรงเนี้ยสโลแกนก็คือไม่มีการไม่ตัดไม่เจาะไม่เชื่อมไม่ดัดแปลงตัวรถ เพราะวันหน้าเกิดลูกค้าขายรถสามารถยกแหนบตัวนี้กลับไปใส่ได้เหมือนเดิม
แล้ว step ที่2ถ้าต้องการเพิ่มถุงลมถุงลมจะถูกติดตั้งอยู่ตรงไหนครับ
ก็ด้านหลังค่ะด้านหลังก็จะมีอีกชุดหนึ่งส่วนเพิ่มเติมในกรณีที่ลูกค้าเน้นบรรทุกด้วยใช้เฉพาะกิจนะคะใช้เฉพาะกิจคือ เน้นบรรทุก เสริมการรับน้ำหนักให้มากขึ้นเราสามารถใช้ร่วมกันได้ยึดเราเพิ่มเติมชุดอุปกรณ์ถุงลมแล้วมีอุปกรณ์ส่วนควบอยู่ด้วย
ครับก็จะติดตั้งอยู่ด้านหลังคานนะฮะคู่กับโช้คอัพ
ใช้ง่ายค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอยู่ใกล้ๆกับโช้คค่ะ
จะเป็นชุดที่มีประกับล่างประกับบน
ค่ะมีประกับล่างประกับบนของเขาด้วยอีกชุดหนึ่งมีอุปกรณ์ส่วนควบ
นะครับ ครับ
แล้วการติดตั้งก็ ใช้เวลาไม่นานนะคะก็ตีว่าถ้ามีการติดตั้งถุงลมก็ใช้เวลา2 วันแต่ถ้าทั่วไปก็คือวันเดียว
งานติดตั้งมีการรับประกันไหมครับรับประกันยังไงบ้างครับ
ชุดระบบ coil spring ตัวนี้ coil spring ตัวนี้ชุดนี้จะรับประกัน5 ปีหลังการติดตั้งเหมือนเดิม
โอ้รับประกัน5 ปีเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วมีกำหนดในการเข้าเช็คระยะยังไงบ้างครับ
มีตอนที่ 3,000 กิโลแล้วก็ 10,000 กิโลนะคะการตรวจเช็คน็อต
มีค่าใช้จ่ายไหมครับ
ไม่มีค่ะในเรื่องของขนส่งอันนี้ตัดความกังวลได้เลย สามารถที่จะไปแจ้งที่ขนส่งได้ค่ะทั่วประเทศ ต้องดูว่าระบุว่ารถคันนั้นอยู่ที่ไหน
ครับ
เราสามารถยื่นเอกสารหนังสือรับรองทางวิศวกรตัวนี้ไปยื่นทางขนส่งได้เลยตามกระบวนการขนส่ง
อีกคำถามหนึ่งเกือบลืมไปเพราะว่าตอนแรก
ค่ะ
บอกว่าผมจะมารีวิวรถอเนกประสงค์ปีเก่าขวัญใจสายลุยเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คันนี้เนี่ยลูกค้าใช้ step standard
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นรถใช้งานในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
แต่อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะที่นิยมใช้รถรุ่นนี้ก็คือ
ค่ะ
สายลุย
สายลุยที่
ใช้งานแบบออฟโรด
ออฟโรดค่ะคือได้ทั้ง on-road และออฟโรด
ครับ
สองอย่างอยู่ในตัวเดียวกันคืออย่างเช่นรถยกสูงตัวนี้ก็คือถ้าเกิดในกรณีที่เรายกสูงขึ้นมาสักประมาณ6 นิ้ว ถ้า6 นิ้วเราก็สามารถ ติดตั้งชุดระบบ coil spring 6 นิ้วได้เลย คือชุดคิดเลยชุดคิด6 นิ้วขึ้นตามคุณได้เรื่องความสูงได้เรื่องความนุ่มแล้วก็ถนนมาพร้อมกันหมด แล้วเข้าพื้นที่ได้ดีด้วย
ก็คือ Sport Rider ที่ยกสูงทุก
ค่ะ
step
ทุก step อะค่ะ
ครับ
คือสร้างตามออเดอร์ลูกค้าก็คือ6 นิ้ว9 นิ้ว4 นิ้วแล้วแต่ลูกค้า
ก็คือไล่ไปเลยตั้งแต่4นิ้ว6นิ้วนะครับหรือเอาแบบ
ค่ะ เอาที่ว่า
สุดๆเลย
ค่ะโจทย์ลูกค้าที่ตั้งมาว่าจะใส่ยางเท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ ครับ
กำหนดที่ยาง
เพราะจริงๆที่เคยรีวิวรถกระบะก็จะมีคนมาถามว่านอกจากยกสูงแล้วโหลดเตี้ยทำได้ไหมก็ทำได้
โหลดเตี้ยได้ค่ะ
ครับ
จะโหลดกี่นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้วส่วนใหญ่ก็ไม่หนี4 นิ้ว
ครับ
นะคะเราก็ตาม step แต่ต้องจอดนะคะอย่างนั้นนะจอดคือสร้างเป็นงานสร้างนะคะ
เหมือนเป็นงาน custom แหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะ
คือสร้างขึ้นมาว่า4 นิ้วโหลดเพราะว่ามันต้องใช้เวลานิดนึงจะเร่งมากไม่ได้ ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นสรุปอีกทีหนึ่ง Sport Rider ทุก step ไม่ว่าจะ
ค่ะ
standard นะครับยกสูง 4 นิ้ว 6 นิ้ว หรือว่าสูงกว่านั้น
ค่ะ
สามารถใส่ชุด coil spring แบบนี้ได้
ใส่ได้ค่ะใส่ได้
เพียงแต่ว่าต้องมีการ custom ในส่วนของตัวแท่น
ใช่ค่ะ
ตัวแท่น coil spring
คือบางทีอ่ะเหมือนแขน arm ตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนประกับบนก็ต้องเปลี่ยนระยะมันจะเปลี่ยนไป
ครับ
นะคะคือถ้าเราสูง รถเราสูงเราก็ต้องเปลี่ยนตามไซส์ของรถอะค่ะ
ครับครับ
เหมือนกันนะคะเพราะทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนตาม step
ยกสูงแล้วเปลี่ยนเป็น coil spring แบบนี้แล้วก็สามารถที่จะลุยได้
ค่ะ ลุยได้ทั้ง on-road และ
นะครับ
off-road เพราะช่วงล่างอิสระลงไหลทางเราดึงขึ้นได้ช่วงล่างจะไปแบบอิสระแล้วเกาะถนนมาก
ครับ
ลงหลุมลงบ่อนี่ไม่ต้องกังวลมันจะซับได้ดีลงหลุมมันจะโยงขึ้นยกตัวอย่างถ้าเกิดเราขับรถใต้ทางด่วน หรือมอเตอร์เวย์ ถ้าใต้ทางด่วนมันจะมีแบบ ที่เสาปูนใช่ไหมคะจะไปแบบ smooth smooth อย่างเงี้ยรถจะไม่กระแทกค่ะ
นอกจาก Toyota Sport Rider
ค่ะ
รถในยุคเดียวกันกับ Sport Rider นะครับมีรุ่นไหนที่สามารถติดตั้งชุด
ค่ะ
coil spring แบบนี้ได้บ้างครับ
มีอีซูซุมังกรอีซูซุแอดเวนเจอร์นะคะอีซูซุมิวเซเว่น นี่ตระกูลอีซูซุนะคะที่เป็นแวนแบบเนี้ย
ครับ
แล้วก็ค่ายของ มิตซูจีวากอน นะคะที่ติดตั้งและอีกตัวหนึ่งคือ Ford Everest ก่อนที่จะเป็นเปลี่ยนโฉมเป็นระบบ coil spring Ford Everest ตัวเล็กๆค่ะ
ไอ้คันเหลี่ยมๆทรงเหลี่ยม
รุ่น ใช่ ทรงเหลี่ยมๆเป็น ที่รุ่นก่อน1 2 3อ่ะ
ๆครับ
มีรุ่นนั้นจะเป็นแหนบหมด
ครับ
body จะเล็กกว่าตัวณปัจจุบันรถที่เป็นระบบถุงลมระบบ
ครับ
แหนบที่อยากเปลี่ยนเป็นระบบ coil spring ก็สามารถเข้ามาได้เพราะระบบถุงลมล้วนๆเนี่ยปัญหาที่จะเกิดกันเยอะที่ลูกค้าตอบกันมาก็เพราะว่าบางทีบางครั้งเนี่ยถุงลมต้องเปลี่ยนบ่อย
ครับ
เนื่องจากเวลาเราวิ่งทางไกลอย่างเงี้ยบางทีถุงลมรั่ว รถวิ่งไม่ได้ละต้องใส่รถสไลด์ละ
ครับ
สไลด์กลับถ้าอยู่ไกลๆก็ต้องสไลด์กลับหมดเลย คือปัญหาตรงนั้นต้องตีโจทย์ได้ออกคือของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะว่าแก้ปัญหาโดยตรง
อืม ครับ
คือถ้าต่อให้เป็นระบบ coil spring ตัวหลักถุงลมร่วมเข้ามามันสามารถยืดอายุการใช้งานของถุงลมแต่ถ้าถุงลมรั่ว รถก็ยังวิ่งได้เพราะตัวหลักเป็นระบบ coil spring
ครับโอ้นี้ดีมากเลย
ค่ะ
<laughs> ครับเอาเป็นว่าถ้าใครใช้รถที่ รุ่นที่นอกเหนือจากที่พี่อีทยกตัวอย่างไปนะครับถ้าสนใจจริงๆอยากจะติดตั้ง
ค่ะ
coil spring ก็โทรมาสอบถามได้เพราะว่าบางรุ่นก็สามารถ
ค่ะ
custom ให้ได้สร้างขึ้นใหม่ให้ได้
ค่ะ สร้างขึ้นใหม่ได้ค่ะ
ครับสามารถติดต่อทางร้านได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ช่องทางเบอร์โทรเบอร์ 0838881233 หรือ 0838414242 หรือจะเข้า ID Line ของ exo.suspension ก็ได้ตามตัวเลยนะคะ exo.suspension แต่ตัวพิมพ์เล็ก
ครับ
นะคะ
ครับวันนี้ขอบคุณพี่อีทมากนะครับ
ค่ะ
ส่วนครั้งหน้าเราจะมารีวิวรถรุ่นไหนนะครับเดี๋ยวติดตามได้
ติดตามได้อีกทีหนึ่งนะคะ
นะครับ <laughs> โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ